สวัสดีค่ะ พามาชมบรรยากาศพี่น้อง เรือใบ นะ บรรยากาศ ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว สีแดงสีส้มเนี่ยพี่น้อง ดู ผลไม้ ริมรั้ว อะไรนะ บอมเบอรี่หรืออะไรเนี่ยนะพี่น้อง ยายปลาเรียกถูกปะเนี่ยนะคะ ดู เต็มเลยค่ะ นี่ ลูกแดงๆ นี่เปรี้ยวปี๊ดเลยเด้อพี่น้องนะคะ ถ้าออกลูกสีอย่างงี้ก่อนนะคะ จะออกเปรี้ยวอมหวานนะคะ ลูกดำๆเลย ถ้าลูกดำๆอย่างเงี้ยนะคะ จะหวานเนาะนะคะ ถ้าลูกแดงๆนี่เปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวปรี๊ดเลยจ้ะ เปรี้ยวจนตาหวานน่ะนะคะ บรรยากาศติดถนนใหญ่นะ เสียงรถดังอยู่เด้อพี่น้อง พาชมบรรยากาศ ท้องฟ้าสีน้ำเงิน อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ นี่ก็แม่นเด้อนี่เนี่ยพี่น้อง นี่ก็แม่นเด้อนี่เนี่ย ผลไม้ทั้งนั้นเลยเนี่ย นี่ขึ้นเนี่ย เป็นแถวเลยค่ะ เยอะเลย บอมเบอรี่หรืออะไรเนี่ย บอมเบอรี่หรืออะไร เรียกถูกบ่ค่ะ นะ นี่ นี่แหมนี่ แม่นทั้งนั้นล่ะนี่ นะ เก็บกินได้เด้อพี่น้อง เนี่ยเก็บกินได้ แต่ยายปลาบ่มัก บรรยากาศ โอ้ย นี่แหม นี่ดกนี่ นี่ ลูกสีแป๊ดเลยนะ บรรยากาศ ยังบ่มี ลมบ่ค่อยมีนะคะวันนี้เนาะ คนก็เลยยังบ่ออกมาเล่นเรือกันเนาะ ยังเช้าอยู่ นี่ก็แม่นทั้งนั้นเลยนี่ ปั่นจักรยาน นี่ นี่ก็แม่นเลยนี่เนาะ ผลไม้ทั้งนั้นเลยเนี่ย อย่างเงี้ยหวานนะคะ อย่างเงี้ยหวาน แดงนี่เปรี้ยวปรี๊ดเลยค่ะ นะคะ ขึ้นเต็มเลย ดูแม่นทั้งนั้นเลยนะ